สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะชาจะมาทำการรีวิวอาหารเสริมหรือว่าวิตามินของน้องแมวนั่นเองนะคะ ว่าตัวไหนเนี่ยมันจะช่วยบำรุงขนนะคะ หรือว่าตัวไหนช่วยในการเพิ่มน้ำหนักกระตุ้นความอยากอาหารของเขา หรือตัวไหนนะคะที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้เขานะคะ จะมีตัวไหนบ้างนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะที่อยากพูดถึงนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ o3vit นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยบำรุงขนนะคะ แล้วก็ผิวหนังนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นความอยากอาหารนะคะทำให้น้องแมวเนี่ยสามารถทานอาหารได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญนี่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นน้ำๆเนาะ ซึ่งวิธีการทานก็คือ1 cc นะคะ ต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้ กลิ่นเขาก็จะออกกลิ่นปลาๆนิดนึง คล้ายๆเหมือนกลุ่มยาเด็กนิดนึงนะคะ ตัวต่อมานะคะที่อยากพูดถึงนะคะก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของแมวนะคะ หลักๆเลยเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของแอลไลซีนนะคะ ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายให้กับน้องแมวนะคะ คือแอลไลซีนเนี่ยมันมีความสำคัญนะเพื่อนๆ ลองสังเกตเวลาที่เราเลี้ยงน้องแมวระบบปิดเลยนะคะ แบบไม่ได้ไปไหนเลย แล้วน้องก็ไม่ได้ชอบเล่นน้ำหรือไปนอนในห้องน้ำแต่น้องมีภาวะที่เป็นพวกโรคผิวหนังขนร่วงหรือว่าเชื้อรานะคะ สาเหตุเหล่านี้นะคะก็อาจจะมาจากการที่ภูมิคุ้มกันน้องแมวตกลงนะคะ เราก็ต้องใช้ทำการเสริมพวกแอลไลซีนไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับแมวนะคะทำให้น้องแมวของเราเนี่ยไม่ได้ป่วยง่ายนะคะ แล้วตัวนี้นะคะที่สำคัญต่อมาเลยเนี่ยเขามีพวกวิตามินนะคะ พวกวิตามิน B รวมวิตามิน C แล้วก็พวกกรดอะมิโนนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของระบบย่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญลดความเครียดด้วยนะ คือบางทีนะคะเราได้น้องแมวมาใหม่ใช่ไหมคะ กำลังย้ายบ้านมาอะไรเงี้ย สภาพแวดล้อมเปลี่ยนนะคะ บางทีแมวก็จะเกิดความเครียดนะคะเพื่อนๆทำให้ภูมิคุ้มกันเขาตกลงตัวนี้นะคะก็สามารถ ป้อนให้เขาได้นะคะ เพื่อลดความเครียดแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ วิธีทานตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ1 cc ต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะคะ ถ้าสมมติว่าแมวเพื่อนๆนะคะ แบบหนัก 5 กิโลกรัมก็ใส่ไปเลย5 cc เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นลักษณะน้ำนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาทำออกมาเป็นกลิ่นทูน่าด้วยนะ ซึ่งตัวนี้ทำไมมันดียังไงนะคะ ที่ทำออกมาเป็นกลิ่นทูน่า เพราะว่าเวลาเพื่อนๆสังเกตนะ เวลาที่เราป้อนยาแมวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาเม็ด โดยเฉพาะยาน้ำนะ พอป้อนเข้าไปเนี่ย เขาจะชอบการมีอาการแบบพ่นฟองออกมานะคะ ซึ่งถ้าทำเป็นพวกกลิ่นปลาหรือว่าเป็นพวกกลิ่นทูน่านะคะ มันจะลดภาวะที่ทำให้น้องแมวพ่นฟองออกมา ก็คือทำให้เขาทานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นความอยากอาหารด้วยนะ ทำให้น้องแมวเนี่ยสามารถทานอาหารได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ตัวต่อมานะคะที่อยากพูดถึงนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ petmegel นะคะตัวนี้นะคะมันจะเป็นเจลที่เพิ่มพลังงานให้แก่น้องแมวนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับน้องแมวที่ป่วยนะ หรือว่าน้องแมวที่เบื่ออาหารนะคะ มันก็จะไปกระตุ้นความอยากให้อาหารนะคะทำให้เขาทานอาหารได้มากขึ้นนะ หรือน้องแมวที่ต้องการการบำรุงมากๆนะคะ ตัวนี้ นอกจากนั้นนะคะเขายังมีพวกโอเมก้าด้วยนะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะแบบเจลๆแบบนี้มานะคะ จริงๆวิธีการทานก็คือสามารถผสมในอาหารนะคะ หรือว่าผสมอาหารเปียก หรือว่าผสมคลุกอาหารเม็ดแล้วก็ให้น้องทานได้นะ แต่ว่าของชาเนี่ยชาให้ตัวนี้นะคะ ชาก็แบบว่าป้อนให้เขากินจากหลอดได้เลยนะคะ เหมือนเป็นลักษณะแบบขนมเลียได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวถัดมานะคะ นั่นก็คือ ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ Felovetgel นะคะ ตัวนี้หลักๆเลยนะ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของพวกมี L-lysine นะคะ ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แก่น้องแมวนะคะ แล้วก็มีสารทอรีนค่ะ คือสารทอรีนมันเป็นสารกรดอะมิโนชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความสัมพันธ์ต่อร่างกายน้องแมวมากๆ แต่ว่าน้องแมวนะคะไม่สามารถที่จะสร้างเองได้นะคะ ปกติเขาจะได้ทอรีนเนี่ยจากการพวกกินเนื้อสัตว์เนาะซึ่งทอรีนเนี่ยมันมีความสำคัญโดยการมันไปช่วยในเรื่องของพวกเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ การมองเห็นนะ แล้วก็ พวกระบบสืบพันธุ์หรือว่าแมวตั้งครรภ์นั่นเอง มีกรณีที่น้องแมวขาดทอรีนมากๆนะคะ นั่นก็คือน้องแมวเนี่ยมีกระจกตาที่ใสใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เริ่มมีภาวะกระจกตาขุ่น ถ้าไม่รักษาเนี่ยก็จะสูญเสียการมองเห็นนะคะ หรือว่า น้องแมวนะคะที่มีความรู้สึกว่าแมวเหนื่อยง่ายนะคะ นั่นอาจจะเกิดจากที่กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงนะคะ พวกนี้ก็ขาดทอรีนนะคะ ก็จะต้องเสริมพวกทอรีนเข้าไปค่ะ เขายังมีวิตามินนะคะมากกว่า 10 ชนิดนะคะ แล้วก็ยังมีโอเมก้า 3 นะคะ ที่ช่วยในการบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังของน้องแมวด้วยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง นี่ค่ะเพื่อนๆมันก็จะเป็นลักษณะเจลเจลเข้มๆแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ คือเขาทำออกมาเป็นกลิ่นปลาด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้น้องแมวทานได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เหมือนกำลังกินพวกอาหารเหลวเลย ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถทานได้วันละ1 cc นะคะต่อวันนะคะ สามารถผสมในอาหารเม็ดก็ได้นะคะ หรือว่าจะผสมในอาหารเปียกก็ได้นะคะ ตัวถัดมานะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ katimun นะคะ ตัวเนี้ยนะข้างในเขาอะมันจะเป็นลักษณะแบบ เม็ดแคปซูลขาวๆเล็กๆนะคะ ซึ่งกับวิธีการทานเนี่ยก็จะน้ำหนัก 5 กิโลกรัมต่อ 1 เม็ดนะคะเพื่อนๆ ตัวเนี้ยความสำคัญของเขาเลยที่เขาเด่นๆนะคะ นั่นก็คือเขามี L-lysine นะคะ ที่ช่วยกระตุ้นภูมิในร่างกายให้กับน้องแมวนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันพวกโรคเอดส์แมว โรคหวัดแมว หรือโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ ระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ ตัวนี้ กล่องหนึ่งเขาก็จะมาเป็นประมาณ 30 เม็ดนะคะ ตัวถัดมานะคะที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ VF Plus Core นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นวิตามินนะคะ แล้วก็กลุ่มตัวกรดอะมิโนที่ทำออกมาเป็นลักษณะขนมเลียค่ะ ก็คือทำมาเป็นรสทูน่าแล้วก็แซลมอนนะคะทำให้น้องแมวสามารถทานได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีการทานเนี่ยมันก็ ถ้าน้องแมวประมาณ 1 ปีก็ทาน 1 ซองนะคะ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า 1 ปีก็จะแนะนำให้ทานครึ่งซองนะคะสีเหลืองเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของกระตุ้นภูมิในร่างกายมี L-lysine ให้กับน้องแมวนะคะ แล้วถ้าสีแดงเนี่ยก็จะเป็นช่วยในเรื่องของบำรุงเลือดนะคะ เหมาะสำหรับแม่แมวที่ตั้งครรภ์หรือว่ากำลังให้นมลูกนะคะ ตัวนี้ ตัวถัดมานะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ hair tone gel นะคะ ตัวนี้นะคะมันคือเจลขับก้อนขนค่ะ คือปกติแล้วน้องแมวเนี่ยจะมีการเลียขนนะคะ เพื่อทำความสะอาดหรือระบายความร้อนนะคะ แล้วเขาก็จะกินขนเข้าไป ขนเนี่ยมันจะเข้าทางระบบทางเดินอาหารนะคะ แล้วก็ไปสะสมอยู่พวกกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้นะคะ ถ้าไม่มีการขับออกมาเลยเนี่ย มันจะไปเกิดการอุดตันนะคะ แล้วก็เกิดการอักเสบ วิธีการทานนะคะ ก็คือทาน 1 ช้อนชานะคะ ติดกัน 3 วันในช่วงแรกนะคะ หลังจากนั้นก็ทานเป็นสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะ ตัวเนี้ยเขาก็ทำออกมาเป็นกลิ่นปลาเหมือนกันนะทำให้น้องทานได้ง่าย นี่ค่ะเพื่อนเห็นไหมคะ มันจะเป็นลักษณะเจลๆแบบนี้ มันเป็นกลิ่นปลาจริงๆอ่ะ ก็คือน้องแมวก็น่าจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้ทานยา อาจจะรู้สึกว่ากำลังกินพวกขนมหรือว่าขนมเลียอยู่นะคะ ตัวนี้จริงๆชายอยากให้มีติดบ้านไว้เลยนะคะ เพราะว่าแมวทุกตัวเนี่ยจะต้องกินขนแน่ แล้วเขาจะต้องแบบว่าขับก้อนขนนะคะ บางทีถ้าไม่ได้ทานเป็นพวกเจลขับก้อนขนเนี่ย ก็อาจจะเป็นทานเป็นลักษณะอาหารนะคะ ที่ช่วยขับก้อนขนเนาะ แต่ว่าการทานตัวเจลตัวนี้นะคะ มันจะทำให้เขาขับก้อนขนออกมาทางอุจจาระนะคะ ไม่ได้ทำให้น้องแมวอ้วกออกมานะคะ ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Pure Plus salmon oil นะคะ ตัวนี้นะคะจะสกัดมาจากปลาแซลมอนนะคะ ตัวนี้นะคะมันจะช่วยในการบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังให้สวยงามนะคะ และยังลดการอักเสบของผิวหนังหรือว่าข้อต่อนะคะที่มีปัญหา แล้วที่สำคัญเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของสมองนะคะ หลอดเลือดแล้วก็หัวใจด้วยนะคะ วิธีการทานของเขานะคะ นั่นก็คือทานวันละ1ปั๊มนะคะต่อวัน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นน้ำมันออยล์แบบนี้ค่ะ ออกสีสีนิดนึง กลิ่นก็เป็นแบบกลิ่นน้ำมันเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวถัดมานะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ BB omega max นะคะ ตัวนี้นะคะจะสกัดมาจากเมล็ดลินินนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดการอักเสบนะคะของพวกผิวหนังนะคะ หรือว่าผิวหนังที่มีการขึ้นสะเก็ดแล้วนะ ตัวนี้ก็สามารถไปบำรุงได้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันช่วยในการกระตุ้นภูมิในร่างกายให้กับน้องแมวด้วยนะ บำรุงขนนะคะ ให้ขนเนี่ยมีความเงางามนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะ วิธีการทานของเขานะคะ ก็คือทานวันละ1ปั๊มนะคะ ต่อวัน หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะเป็นออกออยๆนะคะ ก็เป็นกลิ่นแบบไม่มีกลิ่นอะ ตัวนี้นะคะ นอกจากที่เขาจะช่วยในเรื่องของพวกบำรุงแล้วก็ลดการอักเสบแล้วเนาะเขายังช่วยเสริมสร้างข้อต่อให้แข็งแรง แล้วก็พวกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วยนะคะ จริงๆอ่ะตัวเนี้ยพวกสายประกวดอ่ะเขาชอบบำรุงขนแมวโดยการให้กินตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ขนมีความเงาอ่ะเพื่อนๆ แล้วเวลาที่น้องมีภาวะถ้าเป็นเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีการอักเสบของผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกินวันละ2ปั๊มนะคะ คือเช้า1ปั๊มแล้วก็เย็น1ปั๊มนะคะ ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆ gut booster นะคะของน้องแมวนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวโปรไบโอติกนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะ ซึ่งเขาในซองหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ จะเป็นรสปลาโอกับชีสนะคะ คือวิธีการทานเนี่ยเพื่อนๆก็ให้วันละ1ซองโรยบนอาหารเม็ดหรือว่าผสมในอาหารเปียกได้เลยนะคะ การทานตัวนี้มันจะไปปรับสมดุลนะคะทำให้เขาอะถ่ายเป็นก้อนได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งเขารับรองเลยนะว่าแบบ7วันเห็นผลอะไรนี้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของน้องแมวที่ท้องผูกท้องเสียนะคะ หรือว่าน้องแมวที่มีพวกกลิ่นอึแรงหรือว่ากลิ่นปากนะคะ พวกนี้ก็ช่วยลดกลิ่นอึแล้วก็กลิ่นปากด้วยชาว่ามันทำออกมาเป็นแบบรสแบบปลาโอกับรสชีสเนี่ยชาลองแล้วมันหอมมาเหมือนพวกเอาชีสโรยบนอาหารแล้วน้องแมวก็ทานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีวิตามินแล้วก็อาหารเสริมหลายๆอย่างเลยนะคะ ซึ่งคำแนะนำเลยเนี่ยจริงๆชาอยากให้เพื่อนๆนะคะ เลือกอาหารเสริมหรือว่าวิตามินให้ตรงจุดกับปัญหาของน้องแมวของเพื่อนๆนะคะ ว่าเขามีปัญหาตรงไหนนะคะ ก็เลือกอาหารเสริมให้ตรงกับปัญหานั้น ก็จะช่วยทำให้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ หมดไปเนาะแล้วก็ทำให้ร่างกายของน้องแมวเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชาลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่รอบหน้า บ๊ายบายค่ะ